ศรีสะเกษแดนปราสาทของ หอมกระเทียมดี มีสวนสมเด็จ เขตดงลำดวน หลากล้วนวัฒนธรรม เลิศล้ำสามัคคี การแสดงโชว์นี้ เพื่อตอบแทนแฟนๆพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษ ที่ให้ความรักความเมตตากับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอนำท่านเข้าสู่การแสดงโชว์ ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง การแสดงโชว์นี้สาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้รวบรวมเอาเหล่าศิลปินลูกหลานของพี่น้องชาวศรีสะเกษ มาขับร้องในโชว์โชว์นี้เพื่อตอบแทนคณะท่านเจ้าภาพจังหวัดศรีสะเกษทุกสถานที่